นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมคณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเดินทางเข้าตรวจเยี่ยมงานฟื้นฟูระบบการจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหลังประสบภัยน้ำท่วมช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยมีการระดมเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าที่จะจัดอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เกี่ยวข้อง และออกไปปฏิบัติภารกิจในการฟื้นฟูระบบไฟฟ้าภายในครัวเรือนของประชาชนผู้ประสบอุทกภัยเพื่อให้คืนระบบไฟฟ้าได้ทุกหลังคาเรือนโดยเร็ว รวมทั้งยังร่วมกันติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าให้กับบ้านของนายเดชาอายุโรจน์และบ้านของนายจายการเจริญผู้ประสบอุทกภัยที่ระบบไฟฟ้าในบ้านได้รับความเสียหายเป็นบ้าน2หลังจาก22หลังคาเรือนสุดท้ายที่มีการกู้คืนระบบไฟของพื้นที่อำเภอแม่สายค่ะ นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าฟื้นฟูระบบจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่ประสบอุทกภัยภาพรวมทั้งประเทศมีผู้ใช้ไฟได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมประมาณ 150,000 กว่ารายค่ะตอนนี้จ่ายไฟได้ครบ 100% ทุกพื้นที่แล้วแต่อาจจะมีบางหลังคาเรือนที่จ่ายกระแสไฟฟ้าให้เป็นการชั่วคราวเพื่อให้มีไฟฟ้าใช้ซึ่งหลังจากที่เคลียร์สิ่งกีดขวางแล้วก็จะฟื้นฟูระบบไฟฟ้าภายในครัวเรือนซึ่งดำเนินการไปแล้ว 299 หลังคาเรือนยังเหลืออีก 22 หลังคาเรือนคาดว่าจะแล้วเสร็จใน 2 วันนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้เข้าฟื้นฟูระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดที่ประสบอุทกภัยนะภาพรวมทั้งประเทศเนี่ย อยู่ประมาณ 150,000 กว่าราย ซึ่งณ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็สามารถจ่ายไฟได้ครบ 100% ทุกพื้นที่แล้วนะครับไอ้จ่ายไฟ 100% เนี่ยบางรายเนี่ยเราทำอย่างรายชั่วคราวอยู่เพื่อให้มีไฟฟ้าใช้หลังจาก เคลียร์เรื่องของถนนหนทางเคลียร์เรื่องโคลน อะไรต่างๆที่ออกจากถนนได้การไฟฟ้าก็ จะเข้าดำเนินการปักเสาพาดสายให้เป็นไปตามมาตรฐานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่อไปแต่ณเวลานี้เราก็สามารถที่จ่ายกระแสไฟฟ้าได้ครบแล้วทั้ง 100% 150,000 กว่าครัวเรือนเนี่ยนั่นคือเป็นระยะ แรกที่เราเห็นว่าประสบอุทกภัยแล้วเราก็ได้ดำเนินการ
สำหรับน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมีผู้ใช้ไฟได้รับผลกระทบไป 54,591 รายค่ะมากที่สุดก็คือพื้นที่เขตอำเภอเมือง 19,647 รายรองลงมาก็คือที่เวียงป่าเป้า 14,512 รายและพื้นที่แม่สายอีก 13,100 13,111 รายค่ะ เสาไฟฟ้าแรงสูงชำรุด 40 ต้น มิเตอร์ชำรุดไปอีก 2,700 กว่าเครื่อง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย การไฟฟ้าก็จะไม่เรียกเก็บเงินค่าใช้บริการในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะสำหรับพื้นที่ประสบภัยเดือนตุลาคมก็จะมีส่วนลดค่าไฟฟ้าให้อีก30%หากว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยได้รับบิลค่าไฟฟ้า ก็ขอให้ติดต่อยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาใกล้บ้านได้ค่ะ